โอ้ เบิ่งดู มึงสิส่งให้กูได้อยู่บ่นี่ มันมีลายกันอยู่นี่เนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งในหมากอีหยังพุ้นดา ตั้งแต่อันพุ้นดา ตั้งแต่อัน ฮากแม่ไล่มาโพดแท้ เอาไปปลูกไว้เป็นฮ่มบ้านเฮานี่ก็ไคเด้ เนาะ สะออน เด็กน้อยเข้าไปใกล้ไว้แล้วมันสิหล่นใส่หัวพุ้นดา เดี๋ยวถ่ายเบิ่งดอกมันกันเด้อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งในดอกหมากอีหยังโพดโพดแท้ เบิ่งแน่ ส่วนมันขายได้กินได้นี่มันสิส่ำใดพุ้นน่ะ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ป๊าด กูสะออน กูมามันบ่เห็นแหม มันอันคารถเขาตันอยู่แหมไล่ พุ้นน่ะ อุ้ย โพดโพเนาะ ต้นหยังฮู้บ่เอา อย่าว่าพังลงนี่เด้อ อัน เบิ่งแน่ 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 ป๊าด โพดโพแท้ เบิ่ง มึงเบิ่งหน่วยมันหล่นลงมาปานบักพร้าวพุ้นน่ะ เห็นไหม ไม่แก่มันน่ะ หน่วยแห้งมัน มันกินบ่ได้ บ่แม่นแนวกิน มันก็เบิ่งหมา <laughs> บ่เหลืออีหลี โอ้ย บ๊ายบาย เฮายังสิได้มาอีกอยู่ กูรถแม่ เดี๋ยวให้มันได้จัก 3-4 นาทีก่อน มันถ่ายปรับบ่ได้เด้ มันถ่ายวิดีโอ เอามาแบ่งกันไปเอาไปกินเด้อผู้ใด เออ พี่น้องเอ้ย มันหมากอีหยังผุ้นมาโพดมาเหลือแท้ กินได้หรือบ่ได้ คือส่งหอมๆ ห่วยๆ บัดนึง ถือกินอยู่ได้เลยเนาะ ส่งหอมๆ ว่ะ โอ้ย คันมันกินได้นี่คือสิโพดว่ะนี่ เบิ่งแน่ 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 โอ้ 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 สะออน สะออน มึงก็บ่ทันกินข้าวมันบ่เนี่ย เพิ่ง 2 นาที เพิ่ง 2 มากันได้ พี่น้องมาโพดมาเหลือแต่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ป๊าด เบิ่งซอยกันเด้อ ถึงแต่ขี้ดินพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กองเอเล่อยู่ดินพุ้นน่ะ โอ้ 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 คันแม่นบักพร้าวดกปานนี้คักเนาะ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องป้องปายเอ้ย มันต้นอันได๋หมากอีหยัง จะมาเป็นตากินแซ่บ เป็นตาบายข้าว <laughs> เป็นตาบายข้าวซะนี่แหม